ที่จังหวัดปทุมธานี คลื่นมหาชนคนบุญร่วมงานมหาสงกรานต์ แห่หงษ์ธงตะขาบ ส่งน้ำพระ สวดมาติกา วันส่งท้ายวัดสิงห์สามโคกคึกคัก เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานจากวัดสิงห์ ตำบลสามโคก อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี วัดสิงห์จัดกิจกรรม งานประเพณีวันสงกรานต์วันสุดท้ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีพระสมุทรอรรถพล อนุจารี เจ้าอาวาสวัดสิงห์เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมพุทธศาสนิกชนชาวตำบลสามโคก ใกล้เคียงเข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่งค่ะ ส่วนบรรยากาศภายในกิจกรรม งานวัดสิงห์ส่งท้ายวันสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งานเริ่มเวลา สิบสี่นาฬิกา พุทธศาสนิกชนพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่สามโคกและใกล้เคียง ต่างทยอยเดินทางมาที่วัดสิงห์ ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานภายในงานมีการเล่นสาดน้ำสงกรานต์ โดยทางวัดสิงห์ได้จัดสถานที่สระน้ำจำนวนหลาย ที่ไว้ให้เด็กๆและผู้ที่มาร่วมทำบุญได้เล่นน้ำกัน ต่อมาเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาเริ่มพิธีแห่หงษ์ธงตะขาบ ต่อด้วยพิธีถวายผ้าไตร และพิธีสรงน้ำพระภิกษุสงฆ์และสามเณรพิธีสรงน้ำพระสงฆ์ชาวบ้านจะนำขันไปตักน้ำที่ถังใหญ่ที่ทางวัดได้จัดเตรียมไว้เล่น แล้วนำไปเทที่รางน้ำ ให้ไหลไปตามราง มีพระภิกษุสงฆ์รอส่งน้ำอยู่ด้านใน เป็นประเพณีสงกรานต์ ส่งน้ำพระแบบชาวมอญ ในเทศกาลวันสงกรานต์ค่ะ และต่อมาเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาก็จะมีพิธีสวด มาติบังสกุล อุทิศบุญกุศลให้ผู้วายชน มีพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลตำบลสามโคก มาร่วมพิธีกันอย่างมากมายค่ะ และสำหรับผู้ที่มาร่วมพิธีได้เขียนรายชื่อลงในกระดาษและทำพิธี จากนั้นมีการเผากระดาษรายชื่อผู้วายชน ส่วนบรรยากาศโดยรวมเป็นไปด้วยความสนุกสนานและได้บุญกันทั่วหน้าค่ะ ทางด้านนายสุรชัยสุขสว่างอายุ หกสิบสอง ปี เป็นชาวบ้านตำบลสามโคก ได้กล่าวเสริมว่าวันนี้ทางวัดสิงห์ได้จัดงานประเพณีสงกรานต์วันสุดท้ายขึ้น มีพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ตำบลสามโคก และสถานที่ใกล้เคียงได้มาร่วมพิธีกันอย่างมากมาย มีพิธีสรงน้ำพระภิกษุสงฆ์สามเณรและสวดมาติกาบังสกุล อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ผู้วายชน มีการเล่นสาดน้ำสงกรานต์กัน สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณผู้ที่มาร่วมทำบุญ ประเพณีวันสงกรานต์วัดสิงห์ในครั้งนี้และขอให้ทุกท่าน ที่มาร่วมบุญในครั้งนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดขอให้สม หวังสมความปรารถนาทุกประการ และพบกันใหม่ในปีหน้าค่ะ News24 สถานีประชาชน สหรัฐแก้วตาภาพข่าว พลดาสุวรรณรายงาน